วันนี้ ผม มิสเตอร์ล็อกเกอร์ G Gamer จะมาขอรีวิว เจ้าวินกัน 731 ระบบแก๊ส CO2 ที่ท่านเห็นนั่นคือชื่อเฟซนะครับ ส่วนเรื่องเบอร์ติดต่อถ้าสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับ เป็นวินกันมือหนึ่งครับ เปิดข้างในเจออะไรบ้าง คู่มือ ก็เป็นตัวปืนนะครับ ก็ดูที่ดีไซน์ ก็จะมีตัวตีโลโก้ แบบนี้ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อันนี้ก็เป็น สมิธแอนด์วินสัน เวลาแกะตรงนี้นะครับ เวลาแกะเห็นไหมฮะ มันจะมีเงี้ยงของมันอยู่ คุณก็เอานิ้วสอดเข้าไปแล้วก็ดึงมันออกมา แค่นี้ฮะ แก๊ส CO2 นะครับ เวลาใส่คุณต้องใส่เข้าไป แล้วก็เอาตัวเนี้ยแหย่ลงไปให้ตรง แล้วคุณก็ต้องกดด้วยนะครับ แล้วคุณก็หมุน แต่ยังไม่เคยยิงนะครับ เพราะอันนี้คือแก๊สใหม่ อันนี้จะเป็นของแถม เวลาใส่นะครับ ก็ดูที่เงี้ยงของมัน ตรงนี้ เห็นไหม คุณก็ แตะเข้าไป แล้วก็กด แค่นี้ ก็ action ได้ ซิงเกิลได้ ถ้าถอยหลังจะเป็นระบบ safety จะยิงไม่ได้ แต่ถ้าถอยหน้าปุ๊บ ยิงได้ครับ เวลาเปิดโม่ก็ดันไปข้างหน้า เอามือช่วยหมุนหน่อยก็ได้นะครับ เพราะมันอาจจะติดขัดนิดหน่อย ข้างในก็จะมี6ลูก อย่างนี้นะครับ และในกล่องเขาจะมีเส้นโหลดมาให้ คือลูกผมใส่ไว้ให้นะครับ แต่ยังไม่ได้ยิง พอได้แล้วใช่ไหมคุณก็กดตัวนี้ลง กดลงแล้วก็หมุนมันปุ๊บ มันก็ไม่ร่วง มาดูวิธีการใส่กันครับ ก็เล็งให้เข้ากับช่องนะครับ พอเข้ากับช่องแล้วใช่ไหม กดนะ มันก็จะเข้าไปของมันเองเห็นไหม ง่ายๆเลยไม่ยาก แล้วคุณก็ดันตัวนี้ไว้ เวลาเข้าก็ช่วยดันหน่อยนะครับ เข้าละ อย่างนี้นะครับ ซื้อกับผมทุกครั้งจะมีแถมให้1หลอดนะครับ ถ้าอยากดูรีวิวก็โปรดช่วยกัน subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ แล้วผมจะช่วยรีวิวให้ เพราะการที่คุณ subscribe มันจะเป็นกำลังใจทำให้ผมช่วยทำคลิป ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อมานะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ